ทำความรู้จัก 4 เครื่องมือหลักๆ ใน Canva ก่อนสร้างผลงานจริง เครื่องมือที่ 1 Design จะเป็นการใช้เทมเพลตแบบสำเร็จรูป พิมพ์ค้นหาใบงานที่ต้องการ เช่น ใบงานภาษาอังกฤษ สังเกตเทมเพลตที่ขึ้นมังกุฎ ถ้าไม่สมัคร Canva แบบโปร ก็ไม่สามารถใช้ได้ เมื่อกดใช้จะขึ้นหน้าต่างแบบนี้ ให้กดออก เลือกเทมเพลตที่ไม่ขึ้นมังกุฎ แค่นี้ก็สามารถนำไปใช้ได้เลย หากต้องการเพิ่มหน้าให้กดเพิ่มหน้าด้านล่างหน้ากระดาษได้เลย เครื่องมือที่ 2 องค์ประกอบ การหาภาพประกอบ การ์ตูนน่ารัก ดอกไม้ และภาพอื่น ๆ ให้กดที่องค์ประกอบ กดค้นหา พิมพ์สิ่งที่ต้องการ เช่น สัตว์การ์ตูน กดไปที่กราฟิก เลือกภาพที่ไม่ขึ้นมังกุฎ ขยายภาพโดยกดที่จุดค้างไว้ แล้วลากเมาส์เฉียงขึ้นไปทางขวา กดไปที่ภาพถ่าย ก็จะมีเป็นภาพถ่ายจริง ๆ ให้เลือก กดไปที่วิดีโอ เลือกวิดีโอที่อยากใช้งานได้เลย เครื่องมือที่ 3 ข้อความ กดเลือกข้อความแล้วกดเพิ่มหัวข้อเรื่อง เลือกฟอนต์ที่ชอบหรือต้องการได้เลย เครื่องมือที่ 4 การแชร์ วิธีแชร์มาเป็นภาพแชร์ผลงาน หรือ PDF และอื่นๆ กดแชร์ กดดาวน์โหลด แล้วเลือกเซฟตามต้องการ กดดาวน์โหลด จากนั้นรอสักครู่ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว